อยู่บ้านนี่เขาจะสานบิดบานเลยอัดกอัด,อดแบบนี้นะเด็กราคามันก็ถือกับผลประโยได้กับสนับสนุนบ้านนี้ได้เป็นการแบบส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพน้ำเพราะว่าราคามันกับบริแพงซ้ำนี่นะสามสิบสามสิบบนอนยู่ออราคาสามสิบพันมันก็ถือเด้เออ้เาเห็ดเพื่อสิแลือนี่ยตัวน้อยนะ่ยสาวห้า,า,หาตัวใหญ่นะ่ยสามสิบเปิดด,ดูดาเด็โดนเดียวก็เลื่อนักนะ เออออ้าแมงกลืน่ะบรรทุนเนี่ยนะประดายคลิปนี้เราจะบอกเป็นภาษาเราถึงสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีทุกคนยินดีตอนฮับเข่าสู่สองเฮียงบ่อมังกรเช่นเก่าเช่นเคยคลิปนี้บ่อเฮียงจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านแสลงเมืองหนองแเ้นสวรรค์ ซึ่งจะเป็นคลิปอิทธิชีวิตของชาวบ้านคลิปนี้ <c oughs> บาเห็นม,มากับน้องดาคือกันให้ทุกคนฝากทุกคนติดตามรับชมไปมพร้อมๆกันเลยยเือล <c oughs>

เออขับรถแกค่ไยนนัะไอนั่นไหมแคยเออตวงเนี่ยบมากีงอหมออมาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านนะทุกคนชาวบ้านแสลงเมืองหนองแขวงสวรรณเขต

เสือมันใช่นม่นเช่มาไหนหนี่มวังหลุดลายการทักการแซวของซาบานนะทุกคนบได้ง่ายได้เรียบงามเป็นเสือผู้ญิงเสือผู้นิงเป็นเสือที่ว่าเขาจะนุ่งในสมัยก่อนพะวาสมัยก่อนยังบ่มีเสือวางขายตามตลาดโดยที่วันซาบานมีหโหคิดปริสังมาทักมาแซวมาคิดเองพอได้นุ่ง หอมแดดหอมพนเนยนะตัวนั้นเหมือนต้นซินจกมังกรเป็นบ้านที่ว่าเรียบง่ายอันนี้ผ้าตะโบนะครับอือหือาอือผ้านั่นเหรอหัวเห็นหมดเลยมันต้นช่ำเลยไม่เหรอนะในในในได้ยังไงนกระหังยังไงเมียังเป็นแบบนี้เลยจู่เจา๋จู่ราไหนโจ๋ลับเอ็นเออตัวนี้เป็นทางหน้าแล้วทุนตัวนี้เป็นทางหลัง cái ừ. cứ cạnh ừ. mặt luôn chị sân chọc nồng nho bìa nè. Long lại chân sân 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 หมาเม่เคยเห็นมันเห่าลักษณะเหินแบบเหนิเหนบูหานเหนินแต่ก่อนสมัยกอ่อนเหินแบบอนนี้เหมือนซุมือนี่มันหาเบินนน่งไดยากแล้วทุกคเหินเรือนนี้นะขจาระสานเป็นตะกะโลเหนินทรงเหนินนี่มันก็มีหลายรูปแบบ

พิจารข้คอไก่คอไก่หรือ,อยังขจเอินซุมไกบ่บนคอไก่บริรืนะ่อทุกคนคือแบบมันใหม่มันหาได้ง่ายก็เลยนะสารเฮ็ดเองพอได้ไก่ไกดีอยู่ไก่สักหลอยตัวี้งพอเต็มมใหไงงาม

ก็จะเก็บมาตากแห้งไว้เพื่อเอาผ่ามันง่ายไม่ตากันนก็ทือเมตากเดนก้เทาเท้เ้าออกเนหนแบบกอดเทอมากี่้นก็ตากญญาเก่งบังเขาตาก็ยังเลียรโดนดีอ่ะก็เลือนหนักนะตาหมดก็เลือนหนักก็ตะ สาว่าตักกินได้อืมแกงอีแล้วบ่มาเล่นเจ้าคนมานํานําเข้านีแลเข้ามานําเลยนู่น25ันก็30เบองตึงเขาเออกระนกลกงเนี่ยเล็กน้อยานติดเข้าก่อนทุกคนขนาดเล็กน้อยกว่าเฮานะประมาณอายุ10ปลายปีเขายังานเป็น

ลเรอเาเชอาเิบเนี่จบหลอนอยีมค่ะว่าข้าาสอนเป็น้มันเล็กี่เขาหน่เออชิลุนมะกะตะหี่มาให้ฟราวับ เชเบิมเนี่ยบ,บุกเนึ่เดวเมานเเาต้เบิ้มเนี่ยมันะตังายตังมันนยมันนเลยฝ่าอ,อ,อ,อยู่ทุกคนคือพนวาสามติบเข่านี่เมืนได้มือละหน่วยมือละติบสำเร็จเรียบร้อยเลยคื้อหาตรงเลยเราตอกเองถูกยางมันเห็นเ,เอง น้องคนนีพันธ์าเฮียนจบปสีแล้วก็บริียรต่อออกแล้วก็มาสานตริดข้าวต่อก็พอได้มีข้าทรงค้าเสื้อของตัวเองขายหน่วยหนึ่งสหพันกับสามสิบพันมีทรงราคากับมันอิงตามหน่วยใหญ่หน่วยน้อยการยอมหากลาขาเก่งเขาดุมัน <c oughs> เวลาเวลาเขาสารตรงเรียบไปนําให้มันแน่นรงเอียนขันจะกอดเนี่ยขันตะกอดนี่นนก็กลือ้อไปเจลํำปื้อต่อติเบยเนี่ยนี่อยา่ากลับอกหลับตารางเอียนถ้าหูบบบบบเป็นนี่คือเนี่ยหากบึงเพิ่นผู้เป็นนะ่ะคือว่าง่าย กอเล่นะนี่เขาใหม่ทุกคนต้องในตำไ่ไดเห็นบอกขนาบัวตำเขาสีเมนบัได้มันจะติดมันจะขาดองสีบอไฮซีเนี่เตเตบได้ทำไมนี่ยเชติเชติององซีอ่าีเนี้บนน่นล่สีองซีเหมือนนั่นเลยองเชุเออคิดไปโดยทำไมเตติสีก่อนบุทุน เนตามก็เชืทุกนตามเชื่อกะชากนต่นเดีาลีกนี่ใส่ขุกเก่าตำมือเข้าใหม่ทุกคนฮ่อมหอมแตะแพง

เพื่อต้องเอาเอาสิวนะเอาขวดเอาเป็นหูนะเวลาสบายใส่น้าใส่น้าเฮากินนะมันเย็นเย็นถ้าว่าไม่ไหมมันก็กินมีกินเนาๆแต่ว่าเขาใส่นดนๆไปเฮากับมันกับรสชาติมันก็ดีกว่าใส่กระตุกพลาสติกตัยวนี้เออเย็นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะมันจะมีมีหน่อย มีบางครอบครัวท่านนั้นที่ว่า่นยังปลูกยังใส่หมากน้ำเตาเข็นน้ไป่เหมือนกันอเไปเยล่ไปเลยวออตอันนี้ดูจรตีเขาบนหักจีงตลอดบ่เออไปงี้เออเอ้ยง เออเอเปลิตผลิตยงตอเนี่ยเอ่อเขาผลิตออกมาเออเดนเอลนก็มันมีซองตออดนเวลนผมลาพอเลยเขาเห็นออกมาเขาเ็าทงเบียดบุหงาเวียดเขาไปขายใช้ต่อาะว่าเวียดเจรานึงเขาจะกินเขาเจ้าน่าจะบอสัติบเขาคือคนลาวเนี เบียดบางทีเขาก็มีบนทรงอีกหรือว่าเขาจะเอาไปห่อประดับผืนกับบุหูของเขาแต่ว่สาสลายตามที่เขาทำเพิ่นมาเพิ่นเราเห็ดออกมาเปมนทรงายให้เบียดหน่วยสวห้าพันหน่วยสวามสิบพันมันมีเบียดที่ว่าฮับซื่าอ เดียวเดยดยร่ออันนี้จดตลอดตลอแบ่งให้เบิร์ให้เบิร์ตะเบิร์เียตด้กว่านงนี่นกันต่กกันกันอะเอาตเลยดเบิร์ตะดนี่เบิร์ต่อยากเบิร์นซาขาหหดขาอูขาเดนี่ไปเบิร์นนะเบิร์นเบิร์นเราอย่าบกจะเียวจบอกจเบิร์นนนยนมิจอยร์กีไม่เล็กรถไฟจิ๊บ

Uh, mà mọi lúc tóc đô tê gần như tặng bài phun clam rong tê tóc clam bội tạc nữa clam Glam hết kia clam mọi tạc gầm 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 tay gầm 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 tu gầm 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 เว่ยกวะดับเขากระสอหนอแบบผากันเห็ดบดคืออยากเห็ดเป็นกลุ่มเห็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยและก็เห็ดแล้วก็มีบคนหับเืืออีกกัดเจานตามดเห็ดต้องใส่คามอดทน้ะทุกคนแกเสือ แกเสือเห็ดช่วงนี้เป็นอากาศช่วงคืออากาศโห่คนมดตกสามมือแล้วกระมวนคือกันห้องเห็ดไปนำเขากกะลมไปเห็ดคับหมู่กับครูไปนำอยู่แบบเป็นกลุ่มเลยลบเบียกลมงานไปนำนงดากระชีสานครับดิบเขานำข้าวเ้ากันประเดี๋เห็ดเป็นมันนงดาอยู่บ้านเ่าบราเห็ดเนาะ เขาขี้ข้าน้านเทานั้นวันหยักเบาดอกเขาขี้ข้าเฮานะ้มเฮือนบเป็นบริเทียนนำจจามาคือเวลาเวลาเล่าโตกะย่านบานมือนะที่มองน้ำบบบ่พูมมองตั้งรวมก้านะตั้งเขาเพสูดต นี่ยไอ้างอยู่ในดอกเตะเตียวที่มันช่องเพชรนะนะช่องเพชอมไรช่องเพชอุ่นข่าดีๆๆให้เปิดอนแบบทัวทั่วโลกทั่วประเทศนเิ่มไปให้อย่างน้อยให้กเบตาเวียดีกว่าเอิ้นมเมียนเให้เบตาเออดีให้เบตาเวียดีกว่าให้คิดยตาเวียเอาเวียให้ตาออยงนี่อะไร

เบิรหมดสองลอยเออกวย่ายนี่วาสองลอยสามลอยสามลอยปลายล่ะรีลอยปลายจ้ากูนี่ตมันสำมันสำเร็จทุกคนพามันจะอันเมื่อ จะอันเหมือนตะบันเลยตุณีพามันตัวน่ะโตมันนะอยู่บ้านนี่เขาจะสานบิดบ้านเลยอัดกับอัดแบบนี้นะเดี๋ยวราคามันก็ถือกับคนมาจากได้กับสนับสนุนบ้านนี้ได้เป็นการแบบส่งเสริมให้ชาวบ้านนั้นมีอาชีพบนำเพราะว่าราคามันกับบริแพงซ้ำนี่นะซ้ำสิบซ้ำสิบเอวีนูราคาสามสิบพันมันก็ถือเลยเขาเห็ดเพื่อสิแลืองสาวห้า ตัวน้อยเนะาห้าตัวใหญ่นะี่สามสิบเปืดุดดาเดแต่ว่าชุไหล่มันคือเจ้าเห็ดคายทรงให้เวียดถ้าว่าไัายสนใจยังเอาไปคายกะบาเหี้ยงชี้เอาไปคายให้โดยที่ว่าบุ่ได้เอาเอา,เอาลักซรราคาบานเลยเพราะว่าทรงเสริมให้สาวบานนะมีอาซีบมีลายใด,ด,ดงามงาม ซ้ำนีมันกะซ้ำสกินแล้วสองคนต่อมือนี่นนพอดีเป็นตะแพงพอดีงามซ้ำนีนะไอชัดเจอะจ้าหลังเนาะงามก็เยอะลึกใจเลยก็เห็ดตัวนี้มันเป็นทางไหนมันตัวเท่าหนุงมันแม่นท่านทางไหนแล้วทางทางลุมมันเป็นทางนอกงามเลยเพราะว่าชีวิตชาวบ้านนี่เขาสนหลายมันงามบางเลยเจ้ากระเห็ด ผู้ชายนิสตานติดเข้าซานกาตากระยังกระบุงคันว่าเป็นผู้ยิงเฉล่ยเหมนเห็ดเสื้อเห็ดซินเห็ดเสื้อผ่าตัวนี้นะเขาจะแบ่งนาเวียกระหว่างยิงกับสายเพราะว่าซาบานทานีมืนเขาจะยังบมีอาชิบหลักโดยที่ว่าเอาอาชิบตัวนีมาเห็ดในช่วงที่มันวางชาวโต Đưa chả hăng thẳng hào nó khục thẳng hào cho thẳng khắc, do chả đuổi tay đưa rượu tắn ở thẳng hào dưới thẳng hào dưới như hào dưới thẳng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  thẳng น่าไปดูแบ้านแสลงเมืองน้องเคซอนเขตสามลอยกัว เขากบบระเบิดเอาข้อมูลจากในบ้านคือกันแต่ตาเขาถามประชาชนอยู่ในบ้านเพิ่นแต่ว่าตัวน,นี้เขากัระชดกลับแล้วทุกคนกลับกันนะกลับกันบ๊ายบาย